สัญญาณแรงต่อเนื่องไม่มีหมด พร้อมเคียงข้างสู้ศึกอาเซียนพาราเกม สองพันยี่สิบสาม ซิมทรูโรมมิ่งบนเครือข่ายคุณภาพได้ส่งต่อการสื่อสารที่ดีที่สุดจากไทยไปกัมพูชา เพื่อเชื่อมโยงความรู้สึกของทุกแรงใจให้กับทัพนักกีฬาคนพิการไทย พร้อมสู้สุดทุกสนามไปด้วยกัน
เวลาก่อนแข่งก็จะทั้งกดดัน ถ้าเราได้รับกำลังใจจากครอบครัวก็ทำให้เราพร้อมสู้เต็มที่เหมือนกันค่ะ
ขอขอบคุณครูนะคะ ที่ทำให้ได้ส่งกำลังใจให้กันได้เจอหน้ากันทุกวันค่ะ
ซิมทรูได้เข้ามาสนับสนุนพวกผมครับพวกผมก็จะได้ซิมในการโทรหาผู้ปกครองที่บ้านแล้วก็คอยมอบกำลังใจให้ตลอดครับ
การสนับสนุนของทรูนะครับช่วยอำนวยความสะดวกเป็นประโยชน์กับทีมนักกีฬาเทเบิลเทนนิสแล้วก็ทุกๆชนิดกีฬามากเลยครับขอบคุณทรูนะครับที่ให้การสนับสนุนนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยในการแข่งขันอาเซียนพาราเกมในครั้งนี้นะครับ
ร่วมเคียงข้างสู้สุดทุกสนาม และเชียร์สุดใจไปด้วยกันในศึกอาเซียนพาราเกมที่กัมพูชา